โอ้ย อย่าเป็นลม <laughs> สวัสดีผีจับหัวครับผม สวัสดีผีจับหัว อ้าว วันนี้แต่งตัวไม่สุภาพนะครับผม กางเกงนี่ราคอสนะครับ ไม่ใช่ราขึ้นครับผม มันขาดเล็กน้อย มันจั่งวาบหวิวครับผม นี่แหละผู้สาวส่ำน้อยอยากไปเยี่ยวแตกกันย้อนนี่มันวาบหวิวครับอ๋อ นี่ครับผม ราคอสนะครับ ใส่ยี่ก็ใส่ยี่ห้อนะครับ ราคอสครับผม ไม่ใช่ราขึ้นนะครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ ตกบรรยากาศยามมื้อแลงมาตกขั้นตอนขั้นแรกนะครับ บ้านผมอยู่ตอนขั้นแรกนะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม พิกัดเก่าพิกัดเดิมหนองเซี่ยงมองครับผม ก่นข่า โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม อย่างที่ผมบอกปรัชญาชีวิตครับผม ลิตนอายในผู้สาวส่ำน้อย ลาลามักอายบ่ ครับผม ป้า ผมพา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปก่นข่าจักหน่อยนะครับเนาะ คุณยายสุขสั่งผมนะ โอ้ย ครับว่าลูกสาวงาม ผมบ่ก่นให้จักสาดครับผม โอ้ย น้ำตาจะไหล นี่ครับเนาะ นี่ครับผม โอ้ย อันนี้แม่ผมปลูกไว้ซะโดนๆครับ ตั้งสมัยผมเฮ็ดนานี่เนาะครับเนาะ จำได้ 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 จำความได้ครับนี่ตอนนั้นเนาะ มันสิมีเลี้ยงงัวอีตู่นะครับ นี่อีตู่ตกสานี่ครับ อีแม่นั่งอยู่นี่นะครับ อีพ่อไปในบ้าน โอ้ย จะไปเฮ็ดอีหยังครับ เห็นซะมันเตะขาที่น้ำลอยไว้ๆครับ เป็นงัวตกน้ำไหม จับไว้แต่ดัง เห็นแต่ดังเงินน้ำขึ้นมาครับ มันลอยต๊อบป่องตุ๊บป่องอยู่มุมนี่ครับ จำบ่ผิดนะ นี่ นี่ โอเคนะ มันยากครับ มันทุกข์มันยากเลยครับเนาะ มันทุกข์ยากปากหมองเขาว่าเนาะ ก็เลยต้องมาก่นข่าครับผม ก่นข่าออกโทรทัศน์จักหน่อยกันนะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม นี่ครับ คุณยายสุขครับ คุณแม่เฒ่า โอ้ แม่ โอ้ แม่เฒ่าไปได้จากอายเนาะ นี่ครับ ลูกสาวเรางามครับเนาะ งามอีหลีเด้อล่ะ แม่เจ้าว่าบ่ นี่ครับผม ก่นข่าสักหน่อยนะครับนะ นะครับ เอามุมนี้เนาะ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ คือแกนแทน เอามุมนี้ครับ นี่ จักหน่อยครับ จักหน่อย จักหน่อย พอได้แก้ครับ พอได้แก้ โอ้ย เฮ็ดแต่ละมื้อพอแก้ของนี่นะครับ เอามาแก้ครับ มาแก้ มาแก้ นี่ชีวิตมันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผม <laughs> นี่ครับ ตั้งกล้องตรงนั้นเนาะ ผมสิกดเลยครับเนาะ นี่ผมวางก่อน ขออนุญาตวางก่อนครับผม ขาตั้งกล้องซื้อมาราคาเยอะแยะครับผม แพงครับผม ไม่อยากจะพูดเลย นี่เดี๋ยวผมหาแนวขาตั้งก่อนครับ นี่ครับ ขาตั้งกล้องชนิดพิเศษครับ ซาร่า นี่ครับผม ซื้อมา 1,000 กว่าบาทครับผม โอ้ ใครสนใจทักแชทนะครับ มันเป็นง่าไม้ครับผม เป็นกิ่งไม้ครับผม วางกันนะครับ เกินค่ามันกี่คำนะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นกิ่งไม้ครับ เป็นขาตั้งกล้องชนิดพิเศษครับผม <laughs> ใครสนใจทักแชทนะครับ ซาร่า นี่ครับ นี่ครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำ จนเหงื่อหำย้อย เป็นไงครับผม เก่งบ่ นะ ผมสิขอตั้งกันจักหน่อยครับเนาะ คุณค่าย คุณยายสุข คุณยายสุขคนสวยครับ ลูกสาวก็สวย สวยครับผม นี่ละ ผมก็หล่อๆ เด้ นี่ครับผม จ๊ะเอ๋ แต่ว่าขอเปิดผมจังหน่อยครับเนาะ เป็นไงครับผม เยี่ยวชนิดพิเศษครับ <laughs> น้ำตาจะไหล โอเคนะครับ ผมจะนำแล้วกันเนาะ มันคำครับเนาะ อันนี้ครับผมนะ ข่าอ่อน ข่าอ่อนครับ ข่า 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 นี่ครับ เนาะ ชีวิตผมแต่ละมื้อคือจะทุกข์ยากปากหมองแท้ ผู้สาวส่ำน้อย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย นี่ครับผม โอ้ เนี่ยครับผม แต่ละวันอย่างที่ผมบอกครับ ต้องมีรายได้เข้ากระเป๋า เฮ็ดเอาโลดครับผม หมู่เจ้ากับหมู่เจ้าอยากได้หยัง หมู่เจ้าเฮ็ดเอาครับผม นี่แหละผมเฮ็ดผมได้ซุมื้อนะครับ เงินประเภทนั้น แต่ผมเฮ็ดหยังหมู่เจ้าบ่ต้องรู้จักนำดอก มันเป็นความลับของทางราชการครับผม นี่ครับผม หนึ่งหัวครับผม หนึ่งง่า นี่หนึ่งง่าครับนี่นะ นี่ก็หนึ่งแง่งคือหนึ่งแง่งครับเนาะ ข่าครับผม ข่าแก่ข่าอ่อน ข่าคือกันครับผม ข่าของครับผม <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับ 5 บาทครับผม หาขายส่งแม่ค้านะครับ ขายส่งแม่เฒ่า โอ้ แม่ขายส่งแม่ค้า โอ้ หลงอีกแล้ว เนาะ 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 จะไปหลงดูครับ เราสิดีใจได้ครับว่าหลงดูแต่โดนนี่ นั่นล่ะ <laughs> 5 บาทนะครับ 3 กำ 10 บาท ส่งแม่ค้า คุณแม่เฒ่า โอ้ แม่ คุณแม่ค้าสุขครับผม ผมไปถ่ายวีดีโอยิ้มเปื่อยๆ นะครับ มัน โอ้ย นั่นนะ เพิ่นถืกใจ ถืกคิงครับ ถืกคิง มื้อนี้ว่าสิไปถ่ายอีนั่นแล้วอยู่ครับ งัวเรา แล้วถืออีหยังเนาะ ซื้อปลานักร้องเด้ครับ อีหยังวะ อีนักร้องมันงัว ซื้องัวเราพะนะ โอ้ย น้ำตาสิไหล อีหยังวะ ซื้อนักร้องนี่นะครับเนาะ ซื้องัวเรา ซื้อควายน้อย งัวน้อยแล้วไหม นี่ครับผม 10 บาทครับผม ได้แล้ว 10 บาทนี่ครับผม เป็นไงครับ หากินซ้ำนี่ครับ หาเอาซ้ำนี่ครับเนาะ โอ้ เป็นตาฝากผีฝากไข่เดี๋ยวพวกเรา <laughs> ได้คือเก่านั่นล่ะ มาอยู่ด้วยกันต้องหาช่วยกันครับผม จะมาเอาผมผู้เดียวบ่ได้ นี่ครับผม นี่ครับผม 3 กำ 10 บาทได้ครับ นี่ครับ หนึ่งนะ นี่ผมมาขับให้เราครับ มันจะเกิดขายแนวแจกครับเนาะ จัก 50 บาทครับ เราสิ ผมบ่ขาย ผมเอา 50 มันถึงแค่นายแก้ครับ ออกซะอีก 15 บาทได้ขวดน้อยนึงครับผม นี่ครับ 10 บาท ได้ 10 บาทแล้ว นี่ครับ หลักการขายง่ายแม่ค้าครับ บังคับเอาเลยครับผม เพราะว่าผมน่ารักแม่ค้าถึงเอาครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล นี่ครับผม คุณยายสุขเราใจดีครับผม เราใจดี ใจดี ให้ผมบ่ให้ผมให้ขึ้นแล้วเนาะ เขาบอกว่าลูกสาวงามบ่เห็นให้จักเม็ดเลยครับ นี่คุณยายสุขครับผม โอ้ย นั่นน่ะจะเป็นงามพร่ำประเรือเขาว่านะครับเนาะ งามโพดงามโพงามอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดียครับผม นี่ครับ มันได้เท่าไหร่ล่ะ 10 ได้ 10 ได้ นี่ได้ 3 กำ 10 ได้ นี่ก็ได้ 10 บาทครับนี่เนาะ นี่ 10 บาทแล้ว 10 บาทหนึ่ง 10 บาทครับผม นี่ครับ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นำเนาะ สนใจผู้สาวกัดก้อนเกลือกินกับไอ้คือเด้ นางผัวไปครับ เมื่อยจากงานตากตำ จนว่าหีย่อย โอ้ แม่หำย่อย โอ้ หยาบคายจัง นี่ครับผม นี่ครับผม หนึ่งหัวครับผม นี่ 5 บาทครับผม 3 กำ 10 หนึ่งได้ 5 บาทแล้วครับนี่ บ่ต้องเอาหยังมากมายบ้านเฮานะครับเนาะ สิไปเอาหลายคือเขาก็บ่ได้ดอก เฮ็ดงานมื้อ 400-500 คือเขาก็บ่ได้ดอก เอาหยังมากมายครับ หาพอดีเก็บได้ใช้ไปบ่มื้อจะบ้านเฮาก็ถือว่าบ่ดีนะครับเนาะ ไผมีเงินเก็บอยู่บ้านเฮาถือว่าเจ๋งครับผม อีหลี นี่ครับเนาะ 5 บาท อันนี้ก็ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ก็บ่ได้ขายดอก ผู้ใดมาเอากินก็ให้ได้เบิด ให้ได้เบิดครับ มันบ่หวายบ่แพงนี่ครับเนาะ บ่ต้องเอาไปหลาย <laughs> คันเอาหลายพอไหมเงินนะจ๊ะ สาวส่ำน้อย นี่ครับผม นี่ก็ 5 บาท นี่ก็ 10 บาทครับ ได้ 10 บาทแล้ว นี่ครับ 10 บาทแล้วเด้ นี่ผู้สาวส่ำน้อย หากินง่ายๆครับผม ปลูกถิ่มไว้ยามแต่ก้นแล้วก็มาก้น นี่นะครับ จังซี่ล่ะ แม่เราปลูกไว้ตั้งสมัยเราเป็นสาวบ่ครับนี่ นี่ครับผม อีกหัวหนึ่งก็ได้ 10 บาทครับ ส่งแม่ค้า 3 กำ 10 บาทครับ แม่ค้าสุขลูกสาวสวยครับผม นี่ครับ นี่ ฮะ พอก้นออกไปมันก็แตกวงของไม้ก็แล้วครับ เกินไปเลยครับนี่ คันมาก้นป้อยไปเกินไปสิบ่ได้เดือครับนี่ นี่ครับผม นี่แหละครับ การทำการทำงานผมแต่ละมื้อมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ชีวิตไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยและฟุ่มฟิวฟิว จะว่าอย่างเนาะ นี่ครับ นี่นะ นี่ 10 บาทครับ อีกเหลืออีกหัวหนึ่ง นี่ครับ จึ๊บ อีกหัวหนึ่งครับ อีกหัวหนึ่งก็ได้ครับ เหนื่อยจากงานตรากตรำ โอ้ แต่ว่าเขามาไต่กินดีใส่เบิ่งครับ เขาได้เด้อ ผมมาไต่ผมเดี๋ยวผมกินมันบ่ได้บ่หลาย ได้หลายไหม นี่ครับผม นี่ก็ 10 บาทแล้วครับผม ได้ 20 แล้ว เสียเวลานิดเวลาหน่อยครับผม ออกมาได้แล้วครับเงิน นี่ครับ 20 แล้ว ผมเชื่อว่าคนเฮ็ดบ่ได้คือผมหรอกครับ เอาซื่อๆไปเนาะ คันคนมาหาเนี่ยบ่ได้จักบาทครับ ในแต่ละมื้ออีเด้ ถ้าเราหามันถึงจะได้ครับ งานมันไม่ได้อยู่กับที่ ต้องวิ่งหางานครับผม ได้แท้ชัวร์ครับ หลักการยังไงของผมมีส่ำนั้น จะขายของก็ต้องแล่นหาลูกค้าครับผม มันอยู่ซื่อๆ ลูกค้าแล่นมาหาเฮา มันบ่ได้อีหลีครับ อีหลี ถึงบ่ได้ก็ได้น้อยครับผม ไม่ประสบความสำเร็จครับ ผมลองมาเบิดแล้วนะมื้อนี้ นี่ครับ ว้า นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งหัว โอ้ อันนี้ที่เอาหมู่ที่มันหลุดมันสิบ่จะไปแถมแม่ค้าสุขกับแม่ค้าคนสวยครับนี่ โอ้ สมัยเราเป็นสาวเราว่าเราคักเลยครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย นี่ครับผม ได้แล้วครับ 5 บาท เอ๊ะ ผมจำชื่องัวลาวบ่ได้ แล้วชื่ออีหยังเนาะ ผมไปหยอกลาวเลยเด้ อีหยังเนาะ ชื่อดาราดอกครับ อีนักร้องดอก ที่อยู่นำบักนั่นแหม สิน อีหยัง สิน อีหยังวะ ชื่อมันชื่อหยังเนาะ ชื่องัวเป็นตาฮักคัก นี่เขา 10 บาท <laughs> ได้แล้วครับ 10 บาท อีกหัวหนึ่งครับ ได้เดี๋ยว 10 บาทได้ปะเนี่ย นี่ผมได้อีกแล้วครับ นี่ 30 แล้วครับผม 30 บาทง่ายๆ ครับผม นี่แหละ 30 แล้ว โอ้ย ผู้สาวส่ำน้อย อย่าครับ สายตามันจะเหลียวมาข้างงามขานะครับ มันสิพ้อเด้ บักกะได้เด้ครับ สิพ้ออนาคอนดายักษ์นี่ <laughs> ทำไมจังไรไม่ใช่ผมครับ สโลแกนง่ายๆ หาลงไปกับหาเงินนี่ หาลงไปโลด โอ้ มาหันกินน่องงัวครับ บักอย่างแซ่บมัน โอ้ ต้มกินมันแซ่บๆ เนาะ กินประดับบารมีครับ งัวมันตาย เอ้า แต่เดี๋ยวตัวมันครับ ก็สิออกไป ออกมื้อฮื้อ มื้อฮื้อเลยครับ เพิ่นว่า ก็เสียดายครับ งัวราคา 3-4 หมื่น 5-6 หมื่น เพิ่นว่าเนาะ มาตาย มาตายย้อน โอ้ เนาะ แต่เสียดายครับ เสียดายแทนลาวอยู่ครับ นี่ครับ 1 กำ 5 บาท แม่ง จังบ่ของ โอ้แม่น น่านี่ครับ สอง นี่ 5 บาทนะครับ นี่ก็นี่ 5 บาทนะครับ นี่ 5 บาทแล้วครับ นี่ 5 บาท 10 20 30 40 เพิ่นว่าเพิ่นเอา 40 บาทนะครับ เพิ่นจะบังคับเอา 50 เนาะ นี่ผม 5 บาท เอา บังคับเอา 50 ก็เอา 50 ก็มันจะถืกใจครับผม มันจะสิออกแค่เส้นน้อยนะครับเนาะ <laughs> ถ้าชีวิตมันแย่ให้เรากลับไปแก้ของครับผม นี่แหละหนึ่ง อันนี้คือแถมไปแล้วครับเนาะ ประมาณนี้ครับเนาะ เอามูลก็ให้มันเกิดใหม่ซะ ได้กันครับผม มันบ่ โอ้ เนาะ บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเฮาแต่งกิ่งต้นไม้ไปในตัวครับ แต่งกิ่งพวกข่าไปในตัวครับ บ่เป็นหยัง มันล้มโลด 10 20 30 นะครับเนาะ เอา 30 แล้วเอา 50 บาทครับ มันจะได้หลาย โอ้ย บ่ได้ครับ ย่านนั่งยางแล้ว หมู่เจ้าสิเห็นของดี น้อยแค่เนี้ยล่ะ <laughs> นี่ครับผม 5 บาท เหลือกำหนึ่งครับผม เหลือกำหนึ่ง นี่ครับผม 5 บาทเนาะ สูคันสั้นทีเราเริ่มนี่ สั้นทีเราคูควบๆ ครับนี่ เอาไปแช่น้ำจักหน้อย ล้างขาขึ้นห้างจักหน้อยครับ รักษาดินมันเปื่อยออกนั่นแหละครับ เอาไปเลยเมียมันเฮียนบ่ได้ล้างยากครับผม ไปหอดเอากรรไกรตัดจิ้มนิด ตบตับนิดตับนิดหน่อยก็เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม นี่ 10 20 30 10 20 นี่ก็ 40 บาทแล้วครับ นี่ 40 ผมบังคับให้เรา 50 ครับผม มันต้องได้ค่าแนวแก้ 40 ครับผม นี่ครับผม หนึ่งงา ถ้าชีวิตมันแย่ก็กลับไปแก้ของเหมือนเดิมครับผม นี่ 10 บาท 5 บาทครับผม เอ้ย ผมเปลี่ยนเหลี่ยมครับ มื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะ หาหมากไม้คำลำจักหน่อยเนาะ อ้าว ขาขาวครับผม ขาขาว เห็นแล้วเหี่ยวแตกแล้วผู้สาวสักหน่อย โอ้ โอ้ มื่น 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 ผมตั้งกล้องไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมย่างหาจักหน่อย โอ้ นี่ครับ นี่หม่องนี่ก็เด็ดครับนี่ จ๊ะเอ๋ผู้สาวส่ำน้อย <laughs> ที่เขาเรียกว่าปูป่าข้าวคั่วครับผม โอ้ คล้องหนูไหม โอ้ จะถือครับเนี่ย หนึ่งหัว หนึ่งหัวสวยครับผม หนึ่งหัวครับผม เท่าไหร่เนาะบัดนี้ สองหัว นี่ครับผมเนาะ น้ำตาสิไหลแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ ยากแต่ละงานครับผม นั่นอยากได้นั่นเงินเขาเอาแม้มันทุกอย่างครับผม โอ้ ขออนุญาตหยาบคายครับผม นี่ล่ะ ประเภทการพนันนี่บ่เอาแต่เล่นเจิดเกิดครับผม <laughs> บ่แม่นครับ บ่เอาจักแนวครับผม มันบ่ดีต่อสุขภาพ นี่ครับ 20 10 20 10 20 30 40 เอา 50 บาทครับผม ให้คุณยายสุขคนสวยจักบาทนะครับ ลูกสาวสวยนะ อ้าว นี่ครับผม หนึ่งหัว หนึ่งหัว พอแล้ว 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 แถมหลายๆ ผมสิเจ๊งเล็งเสงครับผม พอแล้ว โอ้ หัวงามคนนี้ โอ้ย น่ารักเลยครับนี่ ครบแล้วครับบัดนี้ ทำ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  ทำทำ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ต้นข่าครับ นี่นะครับ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 50 บาท ขาดตัวแต่ไม่ขาดใจครับผม โอ้ย น้ำตาจะไหล โอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตกครับผม โอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตกผม บัดนี้ผมสิขอบรรจุภัณฑ์นะครับ มันก็ตัดแต่งจักหน่อยครับ ทำนำส่งลูกค้าแม่เฒ่าคนสวย โอ้ ไม่ใช่แม่ค้าคนสวยครับผม คุณยายสุขครับผม โอ้ย นอนนอนนอน ว่าก็บอกผมลืมชื่องัวแล้ว ชื่ออหย่างนอครับ บ่ชื่อเป็นคือดารานักร้องเด้ อีแอนอรดีพะนะครับ โอ้ย น้ำตาสิไหล โอ้ย แอนอรดีพะนัง ชื่อควาย ชื่องัวนะครับผม <laughs> คิดได้ไงนะครับเนาะ เอาแอนอรดีกับแอนอรดีครับผม แต่ผมสิมีชื่องัวผมตั้งชื่อว่าต่ายอรชรครับผม ไม่ใช่ต่ายอรไทย <laughs> น้ำตาจะไหล โอเคนะครับเนาะ ส่ำนี้นะครับเนาะ ผู้สาวสำหรับผมเหงื่อแตก เหงื่อแตกแล้วผมสิฝากกลับไปเจียหนูครับผม โอเคครับผม สวัสดี สวัสดีนะ สวัสดีผีเลียหูครับผม โอ้แม่ แม่ โอ้ ผีเลียหูไปนะ โอ้โห นะครับ อย่าตะมูหยาดเบี้ยวบอกครับ สวัสดีผีจับหัวครับผม